สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่น้องสระอี วันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการขายข้าวนะคะ เป็นรายวิชาหนึ่งของนักเรียนโภชนาการและการกำหนดอาหารนะคะ เราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะต้องไปซื้อวัตถุดิบของที่เราจะต้องใช้ทำอาหารกันนะคะ ที่แรกก็จะเป็นตลาดนะคะ แล้วก็จะมีซื้อพวกของสดนะคะ บางอย่างเราก็จะซื้อที่นี่ และนี่ก็เป็นร้านไก่นะคะ เราจะซื้อสะโพกไก่แล้วก็ให้เขาเลาะให้เลยค่ะ มีซื้อสาคูเม็ดเล็กนะคะ ไปทำขนมหวานด้วย นี่ก็มาซื้อกล่องข้าวกันนะคะ แล้วก็พวกเครื่องปรุงซองต่างๆค่ะ แล้วก็มีผงวุ้นค่ะ แล้วเราก็วาร์ปมาที่แมคโครเลยนะคะ เรามาซื้อตัวเนื้อหมูนะคะ
ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ขอบคุณค่ะ
แล้วก็มีกะทิกล่องด้วยนะคะ เราไปคิดเงินกันค่ะ เสร็จแล้วเราไปเจอกันวันที่เราเตรียมของกันเลยนะคะ
อะไรคือการวุ่นวายขนาดนี้
ขูดขนาดนี้ สะอาดมากเพื่อน
ไม่มีละพยงพยาธิอ่ะ
33 แล้วก็คูณเป็นน้ำ 99 ช้อนชา
Walk วิ่ง EP 1กลุ่มนี้ทำอะไรคะ
จิ้มหมูค่ะ
น่ากิน
มีเสียง
กลุ่มนี้ทำอะไรคะ ทำอะไรอ่ะ ไหน ขนมหวาน
หาเศษมะพร้าวอยู่ค่ะ เชื่อไหมกูไม่เคย นี่คือสิ่งที่ไม่ผ่าน QC
ต้องทำไม
เออมันเป็นตรงก่อนถึงรากผักชีอะ ที่เป็นก้าน เออใช่ แต่ของหวานเราอร่อย มาก
จริงแกเป็นกะทิแล้วอร่อย พี่ใจเย็นๆนะคะ
ปากซีดไม่ไหว
มึงสวยมาก สวยทุกคนเลยอ่ะ เรามีทักฟิวอ่ะ หน้า
ไม่ไหวแล้ว
ป่วยสุด
10 บาท2 บาท 2 บาทได้8 บาท
มึงจะออกไปก่อน พี่ดูข้างหน้าหน่อย ไม่ต้องมองกล้องก็ได้
วันนี้ไปทำอาหารจริงกันแล้วค่ะ ตี 5ไปเลยจ้า
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องมาสูง
ตี 5
ยังอยู่
กี่โมงคะ วันนี้กี่โมงคะ
ตี 5:26ค่ะ ตาบวมตุ้ย
ไม่ไหว
ทุกอันเลยเหรอ
นี่ร้อยรูปเลยมั้งเนี่ย กูเห็นแชท
เพื่อน
สริง ด้านข้างกูสวยหรือเปล่า
อยากสวยก็ต้องด้านหน้า
นี่เฮ้ยแต่วันนี้ไม่กรีดตานะคะ
ใครจะมากรีดไอ้บ้าเอ้ย มาหน้าโซมยังกับผี
เราเอาแยก ตอนนี้เหลือสองถ้วยใช่ป่ะ
หมูอย่าลืมนะ เอาไว้สองกองนะ
อันนี้เอา
น่าจะผ่านแต่ว่ารสชาติจะผ่าน
แบบนี้
ทำไมพูดแบบนี้
ไม่
แต่รสชาติมันอร่อยถูกไหม ไม่ มันไม่ได้แข็งขนาดกระด้างขนาดนั้นมึงคนฟันแข็ง แต่ว่ามันแข็งไม่แข็งมาก
ไอ้ท็อปมันต้องหยุดแห้งมากได้แล้วนะ
นะ นี่ผักไปส่งให้
ไปส่งให้ไปเลยไปส่งให้เลย
ไม่อยู่กับ
มาส่งข้าวจ้า รอลูกค้าลงมารับ
เราเหมือนแม่ที่ถ่ายรูปคู่กับเฮียอะไรสักอย่าง
เสร็จแล้วครับผม เสร็จแล้วส่งเสร็จแล้ว
บ๊ายบาย เอนะจ๊ะ
เสร็จแล้วไปนอน